สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆขับเคลื่อนสี่ล้อมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ หายากสุดๆเลยค่ะ Toyota Hilux Sport Rider เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดา ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันสอง ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ Airbag เอ บี เอส นะคะ กุญแจรีโมทค่ะ เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อหายากมากๆเลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ เบาะมีสามแถวนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ดาวน์ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทค่ะท่านนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถเกียร์ธรรมดาขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ มีแหลกหลังคาพร้อมเลยนะคะ สวยงามน่าใช้สุดๆเลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สภาพดีน่าใช้สุดๆเลยนะคะ อะไหล่ก็หาได้ง่ายด้วยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี นะคะ เกียร์ธรรมดาขับสี่ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Toyota Hilux Sport Rider เครื่องยนต์ สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาขับสี่ ปี สองพันสอง ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ